ถ้าเกิดทุกคนจะสู้ในเรื่องของตลาดทุน ตลาดพันธบัตรเนี่ยยากจะเอาชนะอเมริกา
โรดแมปของคุณทรัมป์ค่ะ เป้าหมายอยู่ตรงไหนคะ
ภาคการเงิน พื้นฐานสำคัญที่สุดอยู่กับคำว่า trust ความเชื่อ ซึ่งอย่างเดียวที่ทำให้คนอื่นสามารถเอาชนะอเมริกาได้ก็คือ innovation ความจริงขณะนี้อเมริกาคือศูนย์กลางของการเงินโลกเลยนะครับ
ค่ะ
เมืองจีนเนี่ยอยากจะเข้ามาแข่ง แต่ว่าแค่ดูตลาดพันธบัตรเมืองจีนก็รู้แล้วว่าเมืองจีนเนี่ยอีกห่างไกล งั้นอเมริกาทำเรื่องนี้คือเรื่องนี้เลยคือว่าเขาจะยอมไม่ได้ที่เขาจะเสียจุดนี้ไป คนที่ถือดอลลาร์เนี่ย ก็เพราะว่าเขาคิดว่าเป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัย แต่ในขณะนี้คำว่าปลอดภัยเนี่ยมันมีเครื่องหมายคำถามเยอะ เพราะว่าตอนนี้คำว่าปลอดภัยอยู่กับว่า เมืองจีนจะทะเลาะกับอเมริกาไหม
อาจารย์กอบศักดิ์คะ disruption ที่โลกการเงินต้องเจอมีหลายอย่างนะคะ
ครับ
มาด้วยเรื่องของเทคโนโลยีเป็นหลักนะคะ เริ่มที่เทคโนโลยีของ คริปโตเคอเรนซี ของ บล็อกเชน ของ Bitcoin นะคะ ในช่วงจังหวะนี้เนี่ยเราเห็นหลาย asset rally นะคะ แต่ว่าก็เห็นได้ชัดว่า Bitcoin ก็เพิ่งจะ all time high ไปนะคะ ขณะเดียวกันเราเห็นการอ่อนค่าลงมาเรื่อยๆของฝั่งเงินที่เป็นสกุล fiat นะคะ หรือว่า ยู เอส ดอลลาร์นะคะ อาจารย์มองว่า คริปโตเคอเรนซี หรือว่า Bitcoin เนี่ยมา disrupt สกุลเงินที่อยู่ในโลกเดิมหรือเปล่าคะอาจารย์
ผมคิดว่าเรื่องของตัว Bitcoin เนี่ยก็เป็นเทคโนโลยีใหม่ที่ทำให้เกิดการโอนย้ายเงิน แล้วก็ไม่ต้องการพึ่งตัวกลาง แล้วก็มีความรวดเร็วสะดวก ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ถือว่าดีเลยนะครับ ผมผมคิดว่า ตอนที่มาแรกๆเนี่ยคนก็ยังไม่แน่ใจ ว่าจะไปได้ไกลแค่ไหน ซอสักพักหนึ่งเนี่ยก็ พอเริ่มไปได้ดีเนี่ยตอนนั้นทุกคนก็แช่งว่าเดี๋ยวมันจะฟองสบู่แล้วนะใช่ไหมจำได้ไหมครับแล้วพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้วก็จาก เจ็ดหมื่น เนี่ยผมจำได้แต่ก่อนนี้ เจ็ดหมื่น ถือว่าเยอะมากเลยนะ
ค่ะ
แล้วก็หลังจาก เจ็ดหมื่น เนี่ยตอนเฟดขึ้นดอกเบี้ยตัวของ asset ต่างๆก็ลงมาหนึ่งในนั้นก็คือ Bitcoin ตอนนั้นก็ลงมาถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ตอนนั้นก็เสียหายกันเยอะแล้วผมจำได้ว่าช่วงนั้นเนี่ยก็มีคนที่อาศัยแนวคิดเดียวกันเนี่ยทำคอยต่างๆอีกเต็มไปหมดเลยซึ่งก็ หลายคนก็ไปลงทุนผมก็คือหนึ่งในนั้นผมก็เคยลงทุนไม่ว่าจะเป็น Bitcoin Ethereum Luna Dogecoin อื่นต่างๆเนี่ยเคยเคยลงมาหมดละก็ถือว่าได้ได้มีประสบการณ์แต่พอหลังจากนั้นนะครับผมคิดว่าการที่ตกมารอบที่แล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นช่วงของการที่เรียนรู้ก็แล้วกันเพราะว่าในอเมริกาหลายที่เนี่ยเขาบอกว่าเวลาเกิดวิกฤตใหญ่ๆเนี่ยมันเป็นช่วงที่จะสร้างบ้านใหม่ให้แข็งแรงจากเดิมเหมือนกับ พื้นที่ ถ้าเกิดไม่เคยเจอแผ่นดินไหวเลยก็สร้างแบบสบายๆแต่ว่าพอหลังจากเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยปุ๊บเนี่ยก็จะดูว่าบ้านไหนรอดใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วพอไปดูว่าบ้านไหนรอดเนี่ยก็จะคิดว่าครั้งหน้าเนี่ยก็ ตั้งมาตรฐานในการสร้างบ้านให้เหมือนบ้านนี้ก็แล้วกัน ซึ่งในช่วงที่เป็นช่วง downturn ของพวกคริปโตพวกนี้เนี่ยก็จะเห็นว่ามีหลายอย่างหายไปหมดเลย แบงก์ก็เจ๊งนะครับมีแบงก์ในอเมริกาที่เป็นแบงก์คริปโตเจ๊ง ตัวของ Exchange อย่าง เอฟ ที เอ็กซ์ ก็เจ๊งมีปัญหา แล้วก็ตัวของ Stable Coin ต่างๆอย่างเช่น Luna ที่เรียกว่า Terra ยู เอส ดี เนี่ยก็เจ๊ง คุณโดควอนก็ติดคุกเป็นต้น แล้วก็ทุกคนก็เสียหายกันเยอะผมก็เสียหายมีผมว่าน้องๆก็เสียหายก็ถอดใจกันหลายคน แต่ว่าผมคิดว่าการที่เราผ่านช่วงจังหวะนั้นมาได้เนี่ยมันเหมือนกับผ่านแผ่นดินไหว แล้วเมื่อผ่านแผ่นดินไหวเนี่ยมันก็จะทำให้เห็นว่า อะไร ไปได้อะไรไปไม่ได้แล้วขณะนี้ชัดเจนเลยว่าสิ่งที่ไปได้ก็ Bitcoin อันหนึ่ง Ethereum สองอันนี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ผ่านวิกฤตครั้งที่แล้วได้ดีถึงระดับหนึ่งแล้วก็เป็นตัวที่ตอนนี้อเมริกาก็เลือก ที่จะเริ่มทำพวก stable coin ต่างๆขึ้นมาแล้วก็แล้วก็ขณะเดียวกันก็สะสมพวกนี้ใช่ไหมครับแล้วนอกจากนั้นผมคิดว่ารอบที่สองเนี่ยที่น่าน่าตื่นตาตื่นใจก็คือว่าผมจำได้เลยว่าตอนรอบแรกเนี่ยเหมือนกับโดนแกล้งอ่ะ เพราะทุกคนชอบฟังน้องๆบอกว่าเดี๋ยวจะฆ่าธนาคารกลางให้หมดเดี๋ยวจะจัดการเรื่องของไอ้พวกธนาคารด้วยแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยเงินข้าม ประเทศต่างๆพวก centralized ต่างๆเนี่ยไม่เอาแล้วเราจะไปสู่ DeFi ใช่ไหมครับซึ่ง ตอนนั้นเนี่ยผมคิดว่าตัวของผู้กำกับดูแลของโลกต่างๆเนี่ยก็ประสานเสียงว่าจะไม่เอา คือต้องแกล้งไม่มีอนาคตคือต้องทำยังไงให้เขาตายให้ได้แล้ว
เพราะเขาจะมาทำลายเรา
ใช่เขาจะมาทดแทนเราเราต้องฆ่าเขาก่อนแล้วแล้วตอนนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันก็ไม่ง่ายที่จะโตขึ้นมาได้เพราะว่าความที่ที่ผู้กำกับดูแลทั้งหลายเนี่ยประสานเสียงว่าจะไม่เอาใช่ไหมครับแต่ผมคิดว่าจุดเปลี่ยนที่สำคัญเนี่ยเกิดขึ้นตอนที่คุณทรัมป์เนี่ย ตัดสินใจ ว่าเขาจะหาเสียงกับเด็กๆแล้วหนึ่งในการหาเสียงของเขาเขาก็คือบอกว่าเขาจะทำให้อเมริกาเนี่ยเป็น Crypto Capital of the World ผมว่าลูกเขาก็มีผลในบารอนเนี่ย ก็น่าจะมีคริปโตพอสมควร
ค่ะ
แล้วเขาก็ตัดสินใจว่าเขาจะเป็นคนที่ทำให้อเมริกาเนี่ยเป็นผู้นำเรื่องของ digital asset ตัวนี้พอเข้ามาถึงการเป็นประธานาธิบดีเขาก็เลยสั่งใช่ไหมครับว่าอันที่หนึ่งท่านเลขากลตคนที่แล้วไม่ชอบคริปโต ตั้งใจทำลายคริปโต พอรู้ว่าคนนี้จะมาปุ๊บเนี่ยเขารู้เลยว่าเขาอยู่ด้วยกันไม่ได้เขาก็ลาออก ลาออกตั้งแต่ก่อนที่คุณทรัมป์จะเข้ามา แล้วก็พอวันที่ยี่สิบมกราเนี่ยคุณทรัมป์ก็อยู่ในจุดที่สามารถตั้งเลขากลตคนใหม่ที่เป็น crypto friendly ซึ่ง หลังจากนั้นเนี่ยอีกคนหนึ่งที่ถูกกำจัดออกไปก็คือท่านรองผู้ว่าการของธนาคารกลางอเมริกา ซึ่งเป็นอีกคนหนึ่งที่เข้มพอกัน แล้วก็ไม่ชอบคริปโต พอหลังจากเขาประสานเสียงสองคนได้ใช่ไหมครับกลตข้างหนึ่งแล้วก็ตัวของธนาคารกลางอีกข้างหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ตัวของการสร้างบ้านใหม่ เพื่อให้คริปโตเนี่ยไปได้เนี่ยเริ่มเกิดขึ้น แล้วผมคิดว่าในจุดนี้ก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้เขาก็เอาบทเรียนของการเกิดแผ่นดินไหวครั้งที่แล้ว ที่เขย่าวงการคริปโตเนี่ยเอามาเป็นจุดเริ่มต้นของว่าครั้งหน้าจะทำยังไง ซึ่งหลายเรื่องหลายหลายบทเรียนนะผมผมบอกเลยว่าบทเรียนที่น่าจะได้ก็คือว่าเขาต้องเข้มขึ้น สินทรัพย์ทั้งหลายเนี่ยมันจะอยู่ได้มันต้องมีความเชื่อถือ คุณกีตาร์จำได้ไหมว่ามันมีพวก rug pull เต็มไปหมดเลย ครั้งที่แล้วอะคือทุกคนซื้อนะโอ้ยขึ้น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 แล้วแต่พอถึงเวลาเนี่ยอยู่ๆมันก็ตกอะแล้วตกก็ไม่เป็นไรนะ
ค่ะ
แต่ว่าเจ้าของวิ่งหนีเนี่ยมันคือ crazy มาก แล้วมันเป็นสิ่งที่ไร้พรมแดนทำที่ไหนก็ได้ไม่รู้ใครคือใครใช่ไหมเพียงแต่บอกว่ามันมาแล้วกำลังมากำลังขึ้นเลยต้องอย่าลืมอย่าลืมซื้อตัวนี้นะ แล้วทุกคนก็แห่กันเข้าไปพอแต่เนี่ยนี่คือหัวใจว่าการกำกับดูแลที่อ่อนเกินไป
ค่ะ
มันทำร้ายสินทรัพย์ตัวนี้ ผมว่ามันทำให้คือคือคุณกีตาร์ก็เข้าใจว่า ภาคการเงิน พื้นฐานสำคัญที่สุดอยู่กับคำว่า trust ความเชื่อ เพราะว่าทำไมครับ เพราะว่าสิ่งที่เราใส่เข้าไปเนี่ยมันคือเงินออมทั้งชีวิตเลยอะมันคือเงินของเราบางทีไปยืมพ่อแม่มาด้วยเงินออมของพ่อแม่ญาติพี่น้องอีกต่างหากใช่ไหมครับ แล้วพอถึงเวลาเนี่ยถ้าเกิดใส่ลงไปแล้ว เราไม่แน่ใจว่าจะได้เงินคืนหรือเปล่า มันยากที่จะโตต่อได้
อืม
ถ้าเกิดอยากให้คือคือแค่ว่าเราสร้างบ้านสามชั้นง่ายแต่ช่างบ้านสิบชั้นยากยี่สิบชั้นร้อยชั้นยิ่งยาก
ค่ะ
การจะทำร้อยชั้นได้เนี่ย foundation ต้องแข็งเข้มแข็ง ตอนนี้ผมคิดว่าอเมริกากำลังคิดเรื่องนี้หนักเลยว่า ถ้าเกิดเขาจะเป็นผู้นำเรื่องคริปโตเนี่ยจะทำไงให้ฐานมันแข็งขึ้นแล้วก็กว้างขึ้น เพื่อที่อเมริกาจะได้ไปสูงกว่าเดิม แต่ผมผมคิดว่าตอนนี้ผมว่าเราโชคดีมากที่เรามีคุณทรัมป์ต้องวันหลายคนอาจจะไม่ชอบเขานะ แต่อย่างน้อยกับเรื่องนี้เขาช่วย
ค่ะ
แล้วมันเลยเป็นที่มาไงครับว่าตัวของคริปโตตอนก่อนที่เขาจะขึ้นไปมาที่ดีจำได้ไหมแปดหมื่น
ค่ะ
แล้วเป็นไงแสนสองใช่ไหม
แสนสอง
ไม่เคยทะลุแสนเลยอะแต่แต่ได้คนคนนี้ทะลุแสน
ค่ะ
เพราะว่าเขาก็ทำที่เขาบอกเขาอนุญาตให้เกิด stable coin แล้วก็เกิด อี ที เอฟ เกิดสิ่งต่างๆ เพียงแต่ว่าเดี๋ยวรออีกระยะหนึ่ง เดี๋ยวเขาเขาก็คงจะพยายามหาเส้นทางเพื่อทำให้ตัวนี้ไปได้ แต่แต่อย่างน้อยผมคิดว่า ตัวของเทคโนโลยีเนี่ยน่าจะนิ่งแล้ว เพราะเราอยู่กับมันมาสักหลายปีแล้วละ สี่ห้า ปี อย่างน้อยก็คิดว่าน่าจะสามารถที่จะ ไปได้ระดับหนึ่ง
แต่ทีนี้ถ้าอาจารย์อ่านยุทธศาสตร์ของคุณทรัมป์นะคะ คุณทรัมป์มีทั้งการประกาศว่าจะเป็นเมืองหลวงของ Bitcoin
ครับ
มีการจะเก็บ Bitcoin เป็น strategic reserve นะคะอาจารย์มองว่าคุณทรัมป์ตั้งใจผลักดันเทคโนโลยีนี้
ใช่ใช่
หรือบางคนบอกว่าเขาต้องการ ที่จะคงอำนาจของเงินดอลลาร์อาจจะมีการสร้างกฎหมายนี้มาเพื่อให้ back ให้ดอลลาร์แข็งแรงมากยิ่งขึ้นค่ะอาจารย์
ผมคิดว่า สองสามเรื่อง เรื่องที่หนึ่งคือผมคิดว่าเขาเขาคงอยากจะเป็นผู้นำของตลาดการเงินโลกที่เป็นเรื่องของคริปโตแล้วก็เป็นพวก digital asset ผมคิดว่านี่คือโลกใหม่เลยนะครับ คือหลายคนเนี่ยตอนนั้นก็ไม่แน่ใจ
ค่ะ
อ่า เอ็ม ที เอฟ ก็เคยซื้ออะไรทำนองนี้ใช่ไหมแต่ว่าพอตอนซื้อตอนนั้นโหราคาแพงมาก
ค่ะ
แต่ตอนนี้โอ้โหมันถูกมากใช่ไหมแต่ว่าแต่ผมคิดว่าพวกเทคโนโลยีเหล่านี้เดี๋ยวเดี๋ยวระยะหนึ่งเดี๋ยวมันก็จะเฟื่องฟูอีกทีหนึ่งแต่ผมคิดว่าอเมริกาเนี่ยเขาเป็นผู้นำ financial center ของโลก เขาก็อยากจะเป็นผู้นำของ financial center of the future หมายความว่าสินทรัพย์แห่งอนาคตพวกนี้เขาก็อยากจะเป็นผู้นำเช่นเดียวกัน
ค่ะ
ผมคิดว่าคุณทรัมป์เนี่ย ทำสองอย่างพร้อมๆกัน ข้างหนึ่งเนี่ย เปิดกฎเกณฑ์ปลดล็อกต่างๆ เพื่อให้อเมริกาเนี่ยเป็นผู้นำเรื่องนี้ให้ได้ เช่นเดียวกับที่เขาทำเรื่อง เอ ไอ
ค่ะ
เอ ไอ คุณกีตาร์ทราบไหมครับว่ามันมีกฎหมายเต็มไปหมดเลยที่ต้องแก้ แล้วก็คุณทรัมป์บอกว่าเดี๋ยวผมจัดการให้ แล้วถ้าเกิดต้องการสร้างโรงไฟฟ้าเยอะแยะเนี่ยก็ต้องแก้เช่นเดียวกันใบอนุญาตก็ไม่ง่ายใช่ไหม เขาก็จะทำให้กระบวนการต่างๆง่ายทั้งหมดเลย เพื่ออย่างเดียวเพื่อให้อเมริกาเป็นผู้นำเรื่องของ เอ ไอ ของโลก Digital Asset ก็เหมือนกัน ผมคิดว่าคุณทรัมป์เนี่ยอยากจะเป็นผู้นำเรื่อง Digital Asset ของโลก อีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งเนี่ยเขาก็กำลังมีปัญหาเรื่องของดอลลาร์และความเป็นหนี้ของอเมริกา แล้วก็ตอนนี้คนก็พูดกันว่าจะทิ้งดอลลาร์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เรื่องของการเอาดอลลาร์ทำ stable coin backing เนี่ยก็เป็นอีกอันหนึ่ง แต่ว่าเป็นการ adapt ตัวของตัวของ digital asset เนี่ยไปสู่อีก area หนึ่ง ซึ่งในขณะนี้อยากจะให้มี เรียกว่า one to one ประสบการณ์ครั้งที่แล้วเนี่ยก็คือว่าถ้าเกิดทำ stable coin แต่ว่าตัวที่ไป peg ไว้ด้วยมันไม่ดีพอเนี่ยมันมีปัญหาได้ เพราะตอนนั้นจำได้ไหมว่าลูน่าเนี่ยคือตัวดีนี่คือต้นแบบเลยอะ
ค่ะ
คือคือพอเอาลูน่าตอนลูน่าขึ้นมันก็ดูเข้มแข็งใช่ไหมแต่วันที่ลูน่าไม่อยู่เนี่ยมันก็แย่แล้วแถมลูน่าเป็นเจ้าของด้วยโอ้โห ตอนนั้น แทบจะวิ่งหนีไม่ทันเลยใช่ไหมแต่ว่าเขาก็เลยบอกว่าครั้งเนี้ยถ้าเกิดเราต้องทำเนี่ยทำไมเราไม่เอาสินทรัพย์ที่มันเข้มแข็งที่สุดอันนึงแล้วก็มั่นคงก็คือดอลลาร์เป็นตัว backup เลยหรือพันธบัตรดอลลาร์ใช่ไหมแต่ก่อนพูดถึงทองพูดถึงคริปโตพูดถึง ดอลลาร์อ่าแล้วก็สินทรัพย์ต่างๆตอนนั้นก็ยังไม่แน่ใจว่า stable coin แบบไหนที่ไปได้ดีแต่อย่างน้อยผมคิดว่าตอนนี้ stable coin ที่ทำกับตัวของสินทรัพย์ที่เป็นพันธบัตรดอลลาร์เนี่ย อย่างน้อยเขามั่นใจในตัวที่ back up แล้วแล้วก็จะทำให้เกิด trust ผมว่าช่วงแรกๆทำเงี้ยดีคือคืออย่างน้อย การที่จะให้คน ไปลองสิ่งที่ ไม่รู้ว่าคืออะไรเนี่ยแล้วก็ไม่มั่นใจเนี่ยมันยาก ถ้าเกิดเริ่มต้นจากสิ่งที่ง่ายๆแล้วก็มั่นคงปลอดภัยก่อน พอคนเริ่มคุ้นเคยเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยทำอย่างอื่นเหมือนเหมือนเหมือนลองอาหารอะไปร้านอาหาร
ค่ะ อืม
โอ้โห สมองลิง <laughs> ไม่แน่ใจใช่ไหมเขาเคยทำกันนะมีมีสมองลิงด้วยอะแล้วก็โอ้โห
ค่ะ
เขา งูเห่าอย่างเงี้ยโอ้โห
ต้องค่อยๆเชื่อมถูกไหมคะอาจารย์
ใช่ใช่ อาจจะขอเอาแบบไข่เจียวก่อนได้ไหม <laughs> หรือว่าพ่อครัวคนนี้เป็นยังไงใช่ไหม
ไข่เจียวสมองลิง
อ๋อ <laughs> ค่อยๆเพิ่มค่อยๆเพิ่ม
ค่ะ
แล้วก็สักพักเนี่ยพอมันลองเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะเข้าใจกันและกันแล้วมันก็จะค่อยๆสามารถไปสิ่งที่ยากขึ้นเรื่อยๆงั้นผมผมคิดว่าอย่าคิดว่ามันจบตรงนี้ผมผมคิดว่านี่คือจุดเริ่มต้นของเขาเองผมว่าเรื่องของ digital asset ในอเมริกาเนี่ยผมว่าในขณะนี้เขากำลังเตรียมการเพื่อเป็นผู้นำให้ได้แล้วตัวของ regulator ที่อยู่ขณะนี้ก็มีใจให้น่าจะพยายามปรับแล้วก็นำไปสู่การสร้างฐานแล้วก็ชั้นถัดๆไปแต่หัวใจที่สำคัญที่สุดเนี่ยเขาต้องทำฐานให้ดีที่สุดก่อนพอสร้างฐานเสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวมันจะค่อยๆพัฒนาขึ้นมาใช่ไหมครับความซับซ้อนก็จะเกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ
แต่มันคือหัวใจไงเพราะว่าถ้าเกิดเราจะเกิดกรณี ที่เป็น rug pull บ่อยๆหรือว่าอยู่ๆเนี่ย ราคา ตัวของ coin หายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในข้ามคืนมันก็หนักใจใช่ไหม
แต่คือถ้าตรงนี้เป็นเพียงแค่เริ่มต้นนะคะ อาจารย์มองว่า
ครับ
road map ของเขาเนี่ย road map ของคุณทรัมป์นะคะ เป้าหมายอยู่ตรงไหนคะ คืออเมริกาคือเบอร์หนึ่งของโลก financial หรือว่าดอลลาร์จะยังคงต้องเป็นเบอร์หนึ่งในอนาคต
แน่นอน ผมผมคิดว่าเขาอยากได้ทั้งสองอย่าง คือ
มันเป็นไปได้ไหมคะอาจารย์
คือเขาอยากได้ทั้งสองอย่างก็คือว่าเขาอยากให้อเมริกาเนี่ยเป็นความจริงขณะนี้อเมริกาคือศูนย์กลางของการเงินโลกเลยนะครับ
ค่ะ
เมืองเมืองจีนเนี่ยอยากจะเข้ามาแข่ง แต่ว่าแค่ดูตลาดพันธบัตรเมืองจีนก็รู้ละว่าเมืองจีนเนี่ยอีกห่างไกลห่างไกลเพราะว่าตลาดพันธบัตรที่ลึกและยิ่งใหญ่ นี่คือหัวใจของว่าทำไมทุกคนอยากจะฝากเงินไว้ที่นั่น ทำไมทำไมถึงฝากเงินที่แบงก์ใหญ่ๆก็เพราะว่าถอนได้
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดต้องทำไมซื้อหุ้นตัวใหญ่ก็เพราะว่าเราขายแล้วมันราคาไม่ตกใช่ไหมครับ
ค่ะ
งั้นจริงๆเนี่ยคือไซส์นี่คือหัวใจผมว่าขณะนี้อเมริกามีไซส์เรื่องนี้ แล้วก็เขาก็อยากที่ว่าเมื่อเขามีความเป็นผู้นำด้านนี้ต่อไปเนี่ยเขาก็อยากที่จะเป็นผู้นำรักษาความระยะห่างไว้ ซึ่งอย่างเดียวที่ทำให้คนอื่นสามารถเอาชนะอเมริกาได้ก็คือ innovation คือคือคุณกีตาร์ต้องเข้าใจว่าถ้าเกิดทุกคนจะสู้ในเรื่องของตลาดทุน ตลาดพันธบัตรเนี่ยยากจะเอาชนะอเมริกา
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะเขาเขาเป็นผู้นำอยู่แล้วแล้วก็สินทรัพย์ตัวต่อตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเขาก็ไม่กังวลใจเรื่องนี้เรื่องสินทรัพย์ traditional เนี่ยเขาน่าจะชนะแต่ว่าสินทรัพย์แห่งอนาคตสิ นั่นคือหัวใจอย่าง ผมอยู่ตลาดทุนไทยผมบอกได้เลยผมเป็นประธานสภาตลาดทุนไทยเนี่ย
ค่ะ
เรามีแต่สินทรัพย์ปกติอะ เราก็คิดว่ามันไม่ไม่ดีหรอกที่เราจะแบ่งอย่างนี้คือหมายความว่าให้บลบลจทำเฉพาะสินทรัพย์ปกติ แล้วก็ให้น้องๆแล้วก็ไป explore เรื่อง DeFi เรื่องของสินทรัพย์อนา digital asset ใช่ไหมครับแล้วก็แยกกันอยู่ซึ่งในอนาคตไม่ดีเลยอ่ะผมคิดว่าทางออกที่ดีที่สุดก็คือว่าเราต้องเอาทุกคนเนี่ยทำร่วมกัน
ค่ะ
ใช้ตัวกลางให้ตัวกลางเนี่ยสามารถทำสิ่งที่ซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่งั้นตัวกลางเหล่านี้ก็จะตายไปเช่นเดียวกันในอนาคต
ค่ะ
ผมก็เลยคิดว่าคุณทรัมป์ก็คงมองลักษณะเดียวกันว่าเขาเขานำอยู่แต่ว่าการที่เรามี digital asset เนี่ยมันคือจุดเปลี่ยนแล้วถ้าเกิดเขาไม่ทำเนี่ยเขาอาจจะ
ค่ะ
ตกยุคแล้วสุดท้ายเขาจะหายไป คิดง่ายๆโนเกีย เป็นผู้นำใช่ไหมครับ แต่ทำสมาร์ทโฟนไม่ออกก็เลยโดน
ค่ะ
Apple แซง แล้วตอนหลังโนเกียก็แทบจะหายสูญสลาย
คือ first mover advantage มันใช้ไม่ได้ตลอดไป
ใช่ ใช่คือคือคือหมายความว่าเขาเขาทำเรื่องโทรศัพท์ทั่วไป แต่เขาทำสมาร์ทโฟนไม่เป็น พอพอคุณ Apple คุณ Steve Jobs เนี่ยคิดลงตัวโดยเฉพาะเรื่อง App Store อันนี้มันคือคือแต่ก่อนเนี่ยผมคิดว่าตัวโนเกียเนี่ยทำเรื่องของ
ค่ะ
Digital Asset เออไม่คือทำเรื่องของไอ้พวกสมาร์ทโฟนเนี่ยระยะหนึ่งเลยอะ เขาทำเช่นเรื่องของเอาเล่นเกมเนี่ยเอาใส่มาใส่ใช่ไหมแต่มันก็ยังไม่เหมือนกับ
ค่ะ
App Store อ่ะคือคือมันยังเป็นโทรโทรศัพท์ที่เหมือนเหมือนกัน ต่างกันแค่เกมสองเกม แต่ว่าของคุณคุณสตีฟจ็อบส์เนี่ยตั้งแต่มี App Store เนี่ยโหขอโทษนะ โทรศัพท์ทุกคนหน้าตาเหมือนกันใช่ไหมแต่ความจริงข้างในไม่เหมือนกันเลยอ่ะอยู่อยู่กับว่าเรา
ค่ะ
install อะไรเข้าไป แล้วเราก็ใช้งานไม่เหมือนกันนั่นคือหัวใจเลยคือบอกว่าพอเรามีเทคโนโลยีใหม่ปุ๊บเนี่ยมันทำให้คนเก่าที่เป็น leader ตายได้เลยงั้นอเมริกาทำเรื่องนี้คือเรื่องนี้เลยคือว่าเขาจะยอมไม่ได้ที่เขาจะเสียจุดนี้ไป
อืม
ก็คือโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดจะเสียไปเพราะว่า regulator สองคนที่เข้มอยู่สองคนเนี่ยไม่ไม่ไม่มองอนาคตเนี่ย
ค่ะ
อันที่สองก็คือว่า เรื่องของดอลลาร์เนี่ย ผมว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ผมผมคิดว่าเป็นเป็นอีกโจทย์หนึ่งเลยคือคือต้องต้องแยกออกจากกันว่าอเมริกาสามารถเป็นผู้นำเรื่อง digital asset ได้แต่ว่าดอลลาร์เนี่ยก็อาจจะเสื่อมลงไปเรื่อยๆได้เช่นเดียวกันเพราะว่าดอลลาร์เนี่ยในขณะนี้เนี่ยคนกังวลใจว่าดอลลาร์มีหนี้เยอะ แล้วเวลามีหนี้เยอะเนี่ยคำถามก็คือว่าคุณจะทำอย่างไร แล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า คนที่ถือดอลลาร์เนี่ย ก็เพราะว่าเขาคิดว่าเป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัย แต่ในขณะนี้คำว่าปลอดภัยเนี่ยมันมีเครื่องหมายคำถามเยอะเพราะว่าตอนนี้คำว่าปลอดภัยอยู่กับว่า เมืองจีนจะทะเลาะกับอเมริกาไหม ใช่ไหมถ้าเกิดเมืองจีนทะเลาะกับอเมริกาเหมือนกับรัสเซียทะเลาะกับยูเครนแล้วก็อเมริกาและยุโรปเนี่ย สิ่งที่ รัสเซียฝากไว้ที่อเมริกาถูกยึดหมดเลยอ่ะ การซื้อ Treasury การถือดอลลาร์พันธบัตรดอลลาร์หมายความว่า อเมริกาสามารถยึดได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนที่เคยถือดอลลาร์ขณะนี้ก็เลยเปลี่ยนใจ แล้วก็พยายามถือทองคำแทน และการถือทองคำแทนเนี่ยก็เป็นเพราะว่าตัวของทองคำเนี่ยมันเป็นสินทรัพย์ที่จับต้องได้อะแล้วมันเป็นทางออกที่ไม่ใช่ดอลลาร์ใช่ไหมครับตอนนี้ทองคำก็เลย สี่พัน เลยอะ
ค่ะ
แล้วก็แล้วก็ทองคำตอนนี้ก็เต็มไปด้วยอ่าอ่าอยู่มีสัดส่วนมากขึ้นใน reserve ของทุกๆคนแล้วก็หลายคนเนี่ยซื้อทองแล้วขนทองกลับบ้านด้วยเพื่อให้เกิดความมั่นใจแล้วทั้งหมดนี่คือ movement away from คือเป็นกระบวนการของวิ่งหนีออกจากดอลลาร์งั้นใจผมเลยคิดไงครับว่าผมคิดว่าเขาทำสองข้างข้างหนึ่งเขาทำทำเรื่องของ Digital Asset เป็นผู้นำเรื่องนี้
ค่ะ
อีกข้างหนึ่งเนี่ยเขาก็อาศัย Digital Asset เนี่ย สร้าง Innovation มาเพื่อสร้างความต้องการถือพันธบัตรให้มากขึ้น จีนอาจจะไม่ถือแต่นักลงทุนอย่างเราถือแทนเห็นไหมก็เอาไป
ค่ะ
back up ก็คือการถือใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย อีกข้างหนึ่งสิเขาต้องไปนั่งคิดว่าทำไงให้ดอลลาร์เนี่ยยังคงสภาพแต่ตอนนี้ดอลลาร์ก็ไม่ได้แย่นะครับเพราะดอลลาร์นี่ยังอยู่ที่ประมาณร้อยอ่ะ index อยู่ที่ร้อยไม่ได้ไม่ได้ยวบยาบเลยคือคือ ช่วงคุณทรัมป์ขึ้นมาแรกๆอยู่ประมาณสักร้อยสิบ ขึ้นไปแข็งขึ้นไปร้อยสิบแล้วก็ตอนนี้อาจจะอ่อนลงมาแต่ว่าก็ยังอยู่ที่ร้อยไม่ใช่แปดสิบผมผมคิดว่าขณะนี้ดอลลาร์เนี่ยยังยังคงสภาพได้ที่ระดับ